โก๋แก่มันทุกโมเมนต์ โก๋แก่มันทุกแต่ตาทุกโมเมนต์ โก๋แก่มันทุกโมเมนต์ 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 เพราะทำมาจากถั่วลิสงอบกรอบเคลือบกะทิ เป็นแหล่งของโปรตีนข้อเดียว นี่เลย โปรตีน โก๋แก่มันทุกโมเมนต์ น้ำเข้าปาก มีทั้งซองใหญ่ซองเล็กนะจ๊ะ ใหญ่ 20 บาท เล็ก 12 บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา และก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะจ๊ะ